สวัสดีครับพี่น้อง ในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ด เมื่อนี้ผมก็จะมาลงสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรนี้ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่1ตุลาคมนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับ สูตรนี้ก็เดิน ดีขึ้นกันเด้อครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้าเลขหาเด้อครับพี่น้องหลักสิบ เข้าเลขหาเนาะ เข้าเลขหาหลักสิบเด้อครับ ผลการออกรางวัล077 258ข้างล่าง82 5ก็เข้าหลักสิบบนเด้อครับพี่น้อง ที่นี่เฮา มาดูงวดวันที่16ธันวาคมด้วยครับว่าจะได้ตัวใดด้วยครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลักสิบ บวกหลักสิบล่างด้วยครับ10บนบวกหลักสิบล่าง บวก1คงที่ด้วยครับพี่น้อง5บวก8เป็น13 13บวก1คงที่เป็น14เป็น14ระวังเลข4อัตราตัวถ่ายนะครับ4เพิ่มไปอีก1แต้มเป็น5 5เพิ่มอีก1แต้มเป็น6 6เพิ่มอีก1แต้มเป็น7ด้วยครับพี่น้อง หลักสิบบนของเฮามีเลข4เลข5เลข6เลข7ด้วยครับพี่น้อง มาลุ้นกันในงวดวันที่16ธันวาคมด้วยครับพี่น้อง ว่าจะได้ตัวเก่าบอนะครับ ว่าจะเข้าให้อีกบอนะครับมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง ก็ให้เดินดีเด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับพี่น้อง ก่อนจะนำไปใช้ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง